สวัสดีครับเพื่อนๆที่ร่วมกันอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ผม ศาลาพระเครื่องครับเอา พระเครื่อง ราคาต่ำกว่าพันหรือราคาหลักร้อยเนี่ยพุทธคุณสูงมาให้ รับชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราก็จะมาคุยกันของวัดสุทัศน์อีกแล้ว นะครับวัดสุทัศน์เนี่ยจริงๆเป็นแหล่งพระเครื่อง ที่พุทธคุณสูงนะครับแล้วก็มีประวัติว่ามีประสบการณ์สูงมากๆ แต่หลายท่านน่ะมักจะหลงลืมกันไปนะครับ คือถ้าหากว่าใครอยากได้ใครมาถามผมว่ามีพระ ราคาถูกๆแต่ว่าพุทธคุณสูงๆไหมจะเอาไปให้ลูกหลานห้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมักจะแนะนำพระวัดสุทัศน์เนี่ยนะครับเพราะว่าวัดสุทัศน์เนี่ยเป็นวัดใหญ่นะครับเป็นพระอารามหลวง แล้วก็ ดังนั้นเวลาแล้วก็ยังเป็นที่เขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรอะครับเหมือนเป็นสนามเป็นโรงเรียน ปริยัติอะไรอย่างนั้นนะครับในสมัยนั้นผมไม่แน่ใจผมใช้คำถูกป่ะนะครับถ้าไม่ถูกเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับก็ ทีนี้เนี่ย เวลา จะนิมนต์พระทำพิธีใหญ่ๆที่เรียกว่าพิธีมหาพุทธาภิเษกเนี่ยครับก็เลยจะมีพระมาร่วมพิธีปลุกเสกเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ ดังนั้นน่ะ พระของวัดเนี้ยในช่วงปีต้นๆแถวๆปี 2500 ถึง 2520 อย่างเนี้ยจึงเป็นพระพิธีใหญ่ซะส่วนมากนะครับ วันนี้เนี่ยที่ทุกท่านเห็นกันนะก็คือนี่ครับ พระสมเด็จ ของ อาจารย์สุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ เป็นพระที่เล่นง่ายมากเป็นพระที่สะสมง่ายมากนะครับ เพราะว่าปลอมทำได้ยากมากเพราะเนื้อหาของท่านนี่แบบ จัดจ้านจี๊ดจ๊าดไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ ยังมีเอกลักษณ์คือตาปั๊มด้านหลังเนี่ยครับซึ่ง ลอกเลียนแบบได้ค่อนข้างยากนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้เนี่ย เชื่อกันว่าสร้างผมเห็นเขาเขียนกันว่าสร้าง ปี 2484 อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้ผมไม่ confirm นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเขาว่า แต่เชื่อกันว่า พระของท่านเนี่ยมีส่วนผสมของสมเด็จวัดระฆังจำนวนมากนะครับ เหมือนเดิมครับเรามาพิสูจน์ด้วยเนื้อเนาะ แต่เนื้อแบบ จัดจ้านมากอะเนาะ ชึบ คือพระพิมพ์นูนมากก็จะ โฟกัสยากหน่อยนะครับ ผมให้ดูด้านหลังดีกว่าเนาะพระองค์พระนูนมากไปหน่อย เนี่ยเนื้อจัดมากนะครับจริงๆเนื้ออย่างเงี้ยออกโซนแบบ ก็น่าเชื่อนะว่าผสมผงเก่าเยอะนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อจัดจริงๆอ่ะ ผมเชื่อว่าผสมผงเก่าเยอะนะครับอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะ ดูดิโอ้โห นี่คือองค์ที่แบบ น่าจะใช้น้อยนะครับอาจจะแค่โดน มันจากมือนะครับ เนื้อดิ งดงาม นะครับ สำหรับพิมพ์นี้เนี่ยน่าจะเป็นพิมพ์ที่มาตรฐานสุดของท่านนะครับ ที่เป็นบางคนเรียกพิมพ์ เศียรโตบางคนเรียกพิมพ์ไกเซอร์ อันนี้ก็ตามแต่นะครับแล้วก็หลังด้านหลังเป็นยัน จุดสังเกตของผมเนี่ยเวลาดูพระรุ่นนี้เนี่ยครับด้านข้างครับ ด้านข้างจะไม่มีรอยตัดนะครับจะเป็นขอบข้างบล็อก เนี่ยครับคำว่าขอบข้างบล็อกคืออะไรคือจะเรียบอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีรอย ปิ้นเล็กๆรอยตัดจะตัดเล็กๆแค่นี้ครับแค่ขอบด้านล่างเห็นไหมครับ เนี่ยตัดแค่ขอบด้านล่างเนี่ยครับ แล้วก็ ด้านหลังครับจะมีรอย เสี้ยนๆเห็นกันไหมเอ่ยน่าจะเห็นแล้วนะ เสี้ยนๆอย่างเงี้ย เหมือนกับกดลงไปใน ด้านหลังน่าจะแบบเหมือนปั๊มกับไม้กระดานหรืออะไรสักอย่างนะครับจะเป็นเสี้ยนๆใหญ่มีทั้งเสี้ยนหยาบเสี้ยนละเอียดเสี้ยนเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จะเห็นเป็นเสี้ยนๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เวลาเทก็จะเทปล่อยๆเนื้อจะแบบเละๆอย่างเงี้ยผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอะ <laughs> คือแบบ ดูแบบ ไม่ชัด เนี่ยเนื้อจะแบบเหมือนกับว่า เพลออกมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีรอยแบบไม่ได้แบบ เรียบเหมือนพระโรงงานเนี่ยครับจะแบบ ย้วยๆขอบๆข้างๆนิดนึงอ่ะไม่ใช่นิ้วผมก็ใหญ่เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย ย้วยๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะปรากฏคราบเนี่ยคราบเหมือนคราบฝุ่นอย่างเงี้ยครับอยู่นะ ผมส่องให้ดูนะ ซึ่งคราบนี้อยู่ในเนื้อนะ เหมือนแบบ เป็นฝุ่นตอนแรกแล้วก็ฝังเข้าไปในเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ จะไม่ได้ขาวจ๋องอย่างเงี้ยครับ ของปลอมมีไหมของปลอมมีแล้วนะแล้วก็แต่ของปลอมเนื้อจะไม่ได้แบบ หนึกนุ่มอย่างเงี้ยครับอันเนี้ย มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าเนื้อเหมือนนมข้นนะครับนมข้นหวานนะครับ อย่างเงี้ยครับ และองค์พระมีน้ำหนักมากนะครับน้ำหนักตึงมือเลย เนี่ยครับ พระรุ่นนี้เนี่ยนอกจากมวลสารที่เชื่อว่า มีมวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังแล้วเนี่ยครับก็ยังมี คน มีตำนานเล่าต่อกันมาว่า ถ้าหากว่ามีความเชื่อว่ารุ่นนี้สร้างปี 2484 ก็คือเข้าพิธีพระพุทธชินราชอินโดจีนของวัดสุทัศน์ด้วย นะครับ หากว่าเชื่อว่าปีสร้างปี 84 นะแล้วก็แต่ว่าที่แน่มีคนบอกว่า ก็เชื่อว่ามีเกจิอาจารย์ของคือถ้าเข้าในพิธีวัดประสาทในปี 2506 เนี่ยก็จะมี เกจิอาจารย์แบบ ดังๆเยอะมากมายเลยนะครับ ก็คือ มี หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนหลวงปู่ทิมวัดช้างให้หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อเต๋วัดสามงามหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชหลวงพ่อกีวัดหูช้างหลวงปู่นาควัดระฆังหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เจ้าคุณผลวัดหนังพอเริ่มเหนื่อยละหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติหลวงพ่อทบวัดชนแดนหลวงพ่อนอวัดการท่าเรือหลวงปู่สุดวัดกาหลงหลวงปู่ศรีวัดสแกหลวงปู่ดูวัดสแก โอ้โหแบบ เยอะไหม <laughs> ที่นี่คือแบบแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่พูด แล้วก็มีบางคนบอกว่า เข้าพิธีหลายๆอีกหลายๆพิธีนะครับ ดังนั้นน่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งพระเครื่องที่ ผมศาลาพระเครื่องแนะนำนะครับเป็นพระดีราคาถูกซึ่ง ในบางพิมพ์ก็ถูกเหลือเชื่อเลยนะถูกแบบต่ำกว่า500ก็มีนะครับแล้วแต่พิมพ์นะครับ อ๋อมีอันนึงที่ผมอยากจะให้ดูนะครับทุกคนจำยันพุทธซ้อนตัวนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับขอบ จริงๆตาปั๊มมันมีหลายแบบนะมีแต่ส่วนใหญ่ขอบจะไม่ค่อยตรงอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ตัวมุมเนี่ยก็จะเอียงออกนี้นะตามลักษณะของตาปั๊มนะครับ ของปลอมก็มีแบบ แต่มันไม่เหมือนอะแต่จริงๆต้องศึกษาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ายันหลังยันเนี่ยมียันหลายแบบนะครับต้องลองดูอีกนิดนึงนะครับแต่ส่วนใหญ่ดูเนื้อกับ ข้างองค์เนี้ย ของวัดอาจารย์ ของพระอาจารย์สุพจน์วัดสุทัศน์เนี่ยจะจบ ง่ายครับ ก็ สำหรับวันนี้ผม ศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครชอบ พระดีพุทธคุณสูง ราคาย่อมเยาราคาถูก ก็ อยากรู้ประวัติอยากรู้ว่ามีรุ่นไหนบ้างแบบไม่ต้องไปนั่งหาหนังสืออ่านเองนะครับเอาแบบเพื่อนบอกเพื่อนกันไม่ได้แบบมีพิธีรีตองมากมายก็ กดติดตามช่องศาลาพระเครื่องไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะ ทยอยเอาคลิป เอาเรื่องราวความรู้ดีๆมาลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ